เมตตาภาวนา การฝึกหัวใจให้อ่อนโยนด้วยพลังแห่งความรักอันบริสุทธิ์ ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ การแข่งขัน และความไม่แน่นอน หลายครั้งใจของเราถูกบดบังด้วยความโกรธ ความกลัว หรือความเห็นแก่ตัว จนลืมไปว่า แท้จริงแล้ว หัวใจมนุษย์นั้นมีพลังอันยิ่งใหญ่ คือพลังแห่งความรัก ความเมตตา และความปรารถนาดีต่อกัน เมตตาภาวนาจึงเป็นหนทางแห่งการชำระล้างจิตใจ ให้กลับคืนสู่ความอ่อนโยน ความสงบ และเป็นมิตรต่อสรรพสิ่งทั้งหลาย ความหมายของเมตตาภาวนา เมตตาภาวนา หมายถึงการเจริญภาวนาเพื่ออบรมจิตให้อ่อนโยน ด้วยการแผ่ความปรารถนาดีต่อผู้อื่นและตนเอง ไม่ใช่เพียงการคิดดีหรือพูดดีเท่านั้น แต่เป็นการทำให้ใจจริงๆ เต็มไปด้วยความปรารถนาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความ